คือตอนทำเนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ แต่เวลาตอนเคลมเนี่ยโอ้โห พูดเยอะแน่นอนเลยนะไปดูลูกค้าผม
ลูกค้าผมก็ทำเรื่องของประกันครับประกันบ้านประกันบ้านเบี้ยก็ไม่ถึง สองพันแล้วครับทุนประมาณล้านล้านสี่นะทุนประมาณล้านสี่ นะพอบอกว่าสร้างความคุ้มครองให้เรียบร้อยนะครับนะลูกค้าผมก็ส่งสติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับขอบคุณครับ
โจรปล้นสิบครั้งก็ไม่เท่ากับไฟไหม้แค่ครั้งเดียวและประกันบ้านนะหรือประกันอัคคีภัยของเราที่ทับเนี่ยนะครับไม่ใช่คุ้มครองแค่เรื่องของไฟไหม้อย่างเดียวนะสมมติว่าบ้านเราอยู่ติดถนนรถมาชนบ้านเราได้รับความเสียหายแล้วรถคันนั้นไม่มีประกันและเขาก็ไม่สามารถจ่ายค่าเสียหายให้กับเราด้วยคุยก็ลำบากลำบากนะเรามีประกันบ้านคุ้มครองนะ ฟ้าผ่าฟ้าผ่าต้นไม้ต้นไม้ทับมาลงบ้านอ้าวคุ้มครองอีกนะภัยอะไรอีกอะภัยนี่น้ำซึมนะน้ำซึมจากจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งทำให้ฝ้าหรือเพดานของเราเนี่ยได้รับความเสียหายคุ้มครองอีกครับนะแล้วมีภัยอะไรอีกครับภัยระเบิดจากแก๊สหุงต้มอ่ะมันก็จะมีทั้งหมดอยู่หกภัยนะอย่างภัยเพิ่มเติมเนี่ยภัยลมพายุลูกเห็บนะอันนี้อาจจะไม่ได้คุ้มครองเต็มทุนแต่คุ้มครองให้นะวงเงินเท่าไหร่ก็ไปดูในหน้ากรมธรรม์อ่ะบ้านของเราเนี่ยโอ้โหกว่าจะซื้อมาได้นะในรอบนะชีวิตหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยก็ต้องทำบ้านเอาเต็มที่ก็บ้านหลังก็เต็มที่แล้วใช่ไหมครับนะเพราะงั้นบริหารความเสี่ยงเนี่ยบ้านของเราด้วยนะด้วยความปรารถนาดีจากผมสรพงษ์ค้าประกันครับ